สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการเล่าหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันแสดงให้เห็นศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของมนุษย์จริงๆ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่าวอลเตอร์ ซาย ลี ก้าวเดินไร้ขา โดยคลิปนี้ผมจะขอแบ่งเล่าเป็นตอนๆดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง ปูกับนก วอลเตอร์ ลี เขาเกิดที่มาเลเซีย เมื่อตอนวัยรุ่นได้มีโอกาสเดินทางไปเรียนที่ญี่ปุ่น จนวิธีคิด วัฒนธรรม การใช้ชีวิตซึมลึกถึงสายเลือด ต่อมาชายหนุ่มเดินทางมาทำธุรกิจที่ประเทศไทย ด้วยความสามารถที่เต็มเปี่ยม เขาพูดได้หลายภาษามาก ทั้งจีนแต้จิ๋ว กวางตุ้ง ฮกเกี้ยน มาเล อังกฤษ ญี่ปุ่น และแน่นอน เขาพูดภาษาไทยได้ด้วย ความหลงใหลในการทำอาหารของเขาได้ก่อกำเนิดบริษัท Venture Tech ที่ทำธุรกิจด้านอาหารแปรรูป วอลเตอร์คือ ซี อี โอ ที่ทำงานหนัก เอาจริงเอาจัง ไม่เคยหยุดเรียนรู้ เขาพัฒนาจนบริษัทเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ อีกด้านหนึ่ง เขากลายเป็นพิธีกรรายการทีวี ชื่อของเขากลายเป็นเชฟคานิ ซึ่งคำว่าคานิในภาษาญี่ปุ่นแปลว่าปู มี character ที่อารมณ์ดี ยิ้มแย้ม ตลก รายการจึงได้รับความนิยมเป็นอันมาก ส่วนนกเป็นพนักงานสาวสวยในบริษัท Venture Tech ความรับผิดชอบของเธอขึ้นตรงกับ ซี อี โอ นกเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุ่มเททำงานไม่ต่างจากวอลเตอร์ เรียกว่าทำงานทุกอย่างแบบถึงลูกถึงคน จนนิยามคำว่าบ้างานน่าจะเหมาะกับเธอ ด้วยความมุมานะความหลงใหลในการทำงานทำให้ได้รับการยอมรับจากวอลเตอร์ เขาตั้งใจสอนทุกอย่างที่มีให้แก่นก เพราะเห็นถึงศักยภาพ แล้วความใกล้ชิด การยอมรับซึ่งกันและกัน ค่อยๆบ่มเพาะบางอย่างขึ้นในจิตใจของทั้งคู่ ความรักค่อยๆก่อตัวขึ้น ถ้าผมเป็นชาวประมง ผมจะสอนให้คนจับวาฬ เพราะปลาเล็กกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม วอลเตอร์เคยแบ่งปันแนวคิดของเขาด้วยสายตาที่เป็นประกาย นกมองเจ้านายนิ่งๆ ก่อนจะเอ่ยว่า นกไม่ชอบจับวาฬหรอก ชอบจับคนสอนมากกว่า แล้วอีกหนึ่งปีต่อมา พวกเขาก็แต่งงานกัน ตอนที่สอง ชีวิตที่เลือกได้ วอลเตอร์เป็นนักธุรกิจที่ละเอียดรอบคอบ เขาชอบศึกษา ค้นคว้า วางแผน เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีที่สุด นั่นหมายรวมถึงชีวิตของครอบครัวด้วย ชายหนุ่มทั้งรักและดูแลภรรยาเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในตอนที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรก โดยเขาเน้นและจริงจังกับโภชนาการมาก นกยิ่งสวยขึ้นเวลาท้อง เขาเน้นประโยคนี้ให้กับภรรยาได้ยินบ่อยๆ วอลเตอร์หาข้อมูลเพื่อวางแผนให้การคลอดลูกเป็นไปอย่างดีที่สุด จนเขาได้เลือกโรงพยาบาลที่ว่ากันว่าเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเป็น top five ของประเทศไทย ลูกคนแรกเป็นผู้ชาย เจ้าหนูแข็งแรงสมบูรณ์ เลี้ยงง่ายมาก เขาตั้งชื่อหนูน้อยว่า วี เป็นชื่อสั้นๆมาจากตัวอักษรแรกของบริษัทตัวเอง แล้วไม่นานต่อมา ลูกคนที่สองก็ถือกำเนิด คราวนี้เขาได้ลูกสาว วอลเตอร์เลือกชื่อให้เธอว่า มิตร โดยมาจากชื่อของผีเสื้อญี่ปุ่นพันมิตรที่งดงามมากๆ ลูกทั้งสองเลี้ยงง่าย ไม่โยเย ไม่ป่วยไข้ ไม่มีปัญหาให้ต้องกังวลเหมือนพ่อแม่คู่อื่นๆ ทุกอย่างดูเหมือนสมบูรณ์แบบ พวกเขาจึงวางแผนที่จะมีลูกคนที่สาม วอลเตอร์มั่นใจกับโรงพยาบาลเดิม รวมทั้งแผนทุกอย่างที่วางมาจนถึงตอนนี้ มันก็เรียบร้อยดี หากแต่นกผู้เป็นภรรยากลับสังหรณ์ใจว่ากำลังมีอะไรบางอย่างรออยู่ เพื่อความไม่ประมาท พวกเขาจึงตรวจร่างกายกันเป็นประจำ ไปไหนก็ระมัดระวังตัว กระทั่งพาลูกไปเล่นน้ำอย่างไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และแล้วนกก็ตั้งครรภ์ลูกคนที่สามตามกำหนดที่ได้วางเอาไว้ ตอนที่สาม เด็กสมบูรณ์ดี ช่วงนั้นเศรษฐกิจเป็นขาลง บริษัทของวอลเตอร์เริ่มมีปัญหา เขาต้องทำงานหนักกว่าเดิมเพื่อให้ผ่านพ้นไปให้ได้ ราวๆเดือนสี่เดือนห้า ครบกำหนดอัลตราซาวด์ พวกเขาไปหาหมอที่ฝากครรภ์ตามนัด ใช้เวลาตรวจราวๆสิบนาที หมอก็เอ่ยว่า เด็กในครรภ์สมบูรณ์ปกติ ท้องนี้น่าจะเป็นผู้ชาย เมื่อทราบว่าลูกเป็นผู้ชาย วอลเตอร์เลยตั้งชื่อให้ว่า ซาย ที่เพี้ยนมาจาก เจ เอ ไอ ในภาษาฮินดีที่แปลว่าชัยชนะ ด้วยหวังว่าลูกคนนี้จะช่วยให้บริษัทผ่านพ้นวิกฤตไปได้ พอเข้าเดือนที่หก นกอยากเห็นพัฒนาการของเจ้าตัวน้อยในครรภ์ว่าเติบโตแค่ไหนแล้ว แต่หมอกลับไม่ยอมทำอัลตราซาวด์ให้ เธอจึงปรึกษากับสามี เพราะลูกทั้งสองคนก่อนก็อัลตราซาวด์ไม่ต่ำกว่าสองครั้ง วอลเตอร์คิดว่าควรเชื่อความเห็นของหมอที่บอกว่าไม่จำเป็น เพราะกรรมพันธุ์และอายุของทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง เมื่อครบกำหนดผ่าคลอด อาม่าที่เป็นคนมาเลเซียก็บินมาจากปีนัง เพื่อรอต้อนรับหลานชายคนใหม่ วอลเตอร์กับนกกำลังจะมีลูกคนที่สาม พวกเขาก็ตื่นเต้นเหมือนเช่นทุกครั้ง ทว่า ตอนที่สี่ Abnormally เมื่อเข้าห้องผ่าตัด นกได้ถูกบล็อกหลัง คือการฉีดยาชาที่ช่องไขสันหลังเพื่อให้ชาที่ช่วงล่าง ระหว่างการผ่าตัดคลอด มีวอลเตอร์กุมมือให้กำลังใจอยู่เคียงข้างตลอดเวลา ช่วงแรกทุกอย่างในห้องนั้นเป็นปกติ หมอพยาบาลผ่อนคลาย พูดคุยกัน วอลเตอร์เองก็หยอกล้อกับหมออย่างสนุกสนาน แต่อีกไม่กี่วินาทีต่อมา ทุกคนกลับเงียบสนิท เกิดความเคร่งเครียดแผ่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน อากาศในห้องคลอดดูเหมือนจะเบาบางลงไป แม้จะถูกบล็อกหลัง แต่นกก็มีสติและสมาธิอย่างเต็มที่ เธอจับความผิดสังเกตได้ เกิดอะไรขึ้นกับลูกเรานะ เธอคิดถึงลูกก่อนตัวเองด้วยความวิตกกังวล Abnormally เสียงหมอที่บล็อกหลังกระซิบอย่างแผ่วเบา คำคำนี้แปลว่าผิดปกติ ยังไม่ทันจะคิดอะไรมากกว่านี้ เธอก็ได้ยินเสียงลูกร้อง ครู่เดียวพยาบาลก็นำห่อผ้าทารกน้อยที่พันอย่างดีโผล่ให้เห็นเฉพาะหน้าของหนูน้อย ให้ถ่ายรูปแล้วรีบอุ้มออกไป ป้าป๊าเกิดอะไรขึ้น เธอพยายามรวบรวมกำลังทั้งหมดถามออกไป แต่สามีไม่ยอมตอบ เกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครในห้องนั้นให้คำตอบใดๆแก่เธอ วอลเตอร์กำลังช็อก เขาแทบไม่เชื่อสายตาของภาพที่เห็น เมื่อกี้ใช่ลูกของเขาจริงๆหรือ เจ้าหนูตัวเล็กมาก น้ำหนักแรกเกิดเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม มีแขนซ้ายที่สมบูรณ์เพียงข้างเดียว แขนขวามีขนาดเพียงครึ่งเดียวของแขนซ้าย ขาขวาไม่มี ขาซ้ายสั้นกว่าปกติ มีติ่งเล็กๆสามนิ้วและผิดรูป ลูกเขามีอวัยวะที่สมบูรณ์เพียงแค่แขนซ้ายเท่านั้น วอลเตอร์เดินออกจากห้องคลอดพร้อมความคิดมากมายที่วิ่งวนในหัว ญาติผู้ใหญ่จะรับเรื่องนี้ได้มากแค่ไหน แล้วตัวนกเองจะเป็นอย่างไร คำถามมีเต็มไปหมด คุณหมอครับ ขอยานอนหลับให้ภรรยาของผมได้พักผ่อนก่อนนะครับ ชายหนุ่มร้องขอคุณหมอด้วยอาการที่เลื่อนลอย คุณวอลเตอร์ไปตั้งสติก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าค่อยมาใหม่ หมอแจ้ง วอลเตอร์รับรู้และเดินออกจากนอกห้อง เขาเดินอย่างเลื่อนลอยจนพบกับพระพรหมที่เป็นรูปปั้นหน้าโรงพยาบาล ชายหนุ่มพนมมือไหว้เพื่ออธิษฐานให้เขาสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีสติ ขอพลังในการนำครอบครัวให้เดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความรู้สึกทั้งหมดถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรง ทุกอย่างมันมากเกินไป วอลเตอร์ ลี เจ้าของบริษัทที่เก่งกาจ Family Man ผู้ให้ความสำคัญกับครอบครัวเป็นอันดับแรก วอลเตอร์ ลี กำลังก้มหน้าและร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ที่ตรงนั้นเอง ตอนที่ห้า แม่ ถ้าสุดท้ายนกต้องเป็นคนเลี้ยงเขาไปตลอดชีวิต แล้วจะไม่ให้เห็นหน้าลูกได้ยังไง น้ำเสียงเด็ดเดี่ยวของผู้เป็นแม่ตอบกลับมา หลังจากที่สามีบอกว่าแขนขาลูกของเราไม่ปกติ มาม้าจะรับไหวหรือ พยาบาลอุ้มลูกของเธอเข้ามาตามคำร้องขอ นกค่อยๆเปิดห่อผ้าออก เธออึ้งและนิ่งไป ความจริงค่อยๆเผยตัวจนจุกที่หัวใจ นี่เธอไม่ได้ฝันไปใช่ไหม นกร้องไห้โฮอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเห็นหน้าลูกกำลังนอนหลับอย่างมีความสุขความเจ็บปวดยิ่งทิ่มแทงหัวอกของผู้เป็นแม่ ความผิดของเธอ เพราะเธอดูแลตัวเองไม่ดี ลูกอยู่ในท้องตั้งเก้าเดือน แค่นี้ทำไมถึงไม่รู้ นกร้องและร้องจนหลับไป พอลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เธอพูดกับวอลเตอร์คำแรกก็คือ ป๊าป๊า มาม้าขอโทษ ไม่มีคำตอบใดๆจากสามี นอกจากน้ำตาแห่งความสงสารที่พรั่งพรูออกมา พ่อและแม่สองคนกอดกันร้องไห้ จนนกหลับไปอีกรอบ เมื่อตื่นขึ้นมาเห็นหน้าอากงอาม่า เธอก็เอ่ยปากว่า ขอโทษอากงอาม่า ไม่มีใครสักคนโทษว่าเป็นความผิดของนก พวกเขาเข้าใจ ปลอบใจ และร้องไห้ไปด้วยกัน ในตอนที่ลูกชายคนแรกและลูกสาวคนที่สองเกิด ทุกคนล้วนมีความสุข แต่คราวนี้ทุกอย่างต่างออกไปมาก มากจนเกินกว่าจะรับไหว ตอนที่หก Yes if ในการทำงานและการใช้ชีวิตของวอลเตอร์ เขามีหลักการประจำใจว่า Yes if ซึ่งแปลว่า ได้ ถ้า หมายถึงไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าสิ่งที่คิด สิ่งที่ฝันเอาไว้ยังไม่ประสบความสำเร็จ นั่นแปลว่า แค่ยังไม่พบวิธีการที่จะไปถึงเท่านั้น หน้าที่ของเขาคือการสู้ต่อไป ทำต่อไป ไม่ท้อ ไม่เลิก ทว่าไม่ว่าจะพยายามไปพูดคุยกับหมอที่ว่าเก่งๆในเมืองไทยกว่า ยี่สิบ คน ทุกคนกลับบอกว่าทำอะไรไม่ได้ โชคดีมากแล้วที่สมองและอวัยวะภายในของลูกคุณยังปกติดี ก็แค่ซื้อรถเข็นให้เขาใช้ก็เพียงพอแล้ว แต่วอลเตอร์ไม่ได้ต้องการแค่นั้น เขาอยากให้ลูกยืนได้ เดินได้ มองคนในระดับสายตาของตัวเขาเอง และช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะพ่อซึ่งคือเขาไม่ได้อยู่ไปตลอดกาล หลังจากที่พยายามอยู่ปีครึ่งก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆ จู่ๆ ฟ้าก็ส่งเพื่อนชาวเยอรมันมาเยี่ยม ครอบครัวของเพื่อนและวอลเตอร์รับประทานอาหารด้วยกัน ภรรยาของเพื่อนพูดน้อยมาก ยิ้มอย่างเดียว แต่สายตามองมาที่น้องซายบ่อยๆ หนึ่งเดือนผ่านไป เพื่อนโทรมา เขาเล่าว่า ภรรยาของเขาเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลใหญ่ เธอฝากมาบอกว่า มีหมอผู้เชี่ยวชาญทางกระดูกเด็กที่มีชื่อเสียงระดับท็อป สิบ ของเยอรมัน ชื่อว่าศาสตราจารย์คาร์ลสคาเทน อยู่ที่มหาวิทยาลัยไฮเดนเบิร์ก คุณสนใจไหม ในขณะที่ธุรกิจยังเดินไปได้ไม่ดี หมอที่เมืองไทยก็ทำอะไรไม่ได้ ค่ารักษาคงเป็นเงินมหาศาล และยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงต่อไป Yes if คือปรัชญาการดำเนินชีวิตของวอลเตอร์ เขาตัดสินใจเดินทางไปเยอรมัน พร้อมหอบรูปถ่ายประวัติการรักษา และฟิล์มเอ็กซเรย์ทั้งหมดของน้องซายไปด้วย ศาสตราจารย์เคราที่ได้พบบอกว่าเคสนี้ยาก เขาไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน จึงถามวอลเตอร์ว่า มิสเตอร์ลี คุณมาหาผมต้องการอะไร วอลเตอร์ตอบกลับไปว่า อยากให้ลูกผมยืนและเดินได้ โอเค คุณหมอตอบ คุณแน่ใจเหรอ วอลเตอร์คิดว่าหูฝาดไป เพราะคุณหมอตอบแบบสบายๆ น่าจะได้ คุณหมอยืนยัน จากนั้นก็พูดต่อ ผมมั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าลูกคุณจะยืนได้ เดินได้ โดยไม่ต้องตัดขาด้วย มีน้อยแล้วจะตัดอีกทำไม วอลเตอร์ดีใจกับคำตอบมาก โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสูงจริงๆ เขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว แต่ก็ยังคงต้องการรายละเอียดเพื่อจะได้วางแผนเดินทางมารักษาได้อย่างถูกต้อง ไหนจะต้องควบคุมค่าใช้จ่ายด้วย คุณหมอขอเวลาสองสัปดาห์เพื่อทำแผนให้เขาอย่างครบถ้วน สองสัปดาห์ต่อมา เขาก็ได้รับแผนจากคุณหมอซึ่งระบุว่าภายในหกเดือนหมายถึงห้าปีต่อไปนี้ พวกเขาต้องเดินทางไปเยอรมันเจ็ดครั้ง แต่ละครั้งอยู่นาน สี่ถึงหก สัปดาห์ กับค่าใช้จ่ายอีกหลายสิบล้านบาท วอลเตอร์และครอบครัวยอมทุ่มหมดหน้าตัก เพราะเชื่อว่าลูกชายจะเดินได้จริงๆ ตอนที่เจ็ด ศาสตราจารย์น้อย ขั้นตอนที่รักษาในเยอรมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทีมแพทย์พยาบาล และนักกายภาพบำบัดทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยม ทุกอย่างถูกวางไว้เป็นระบบระเบียบ แก้ไข ปรับปรุงและเอาใจใส่ในทุกกระบวนการ และแล้วน้องซายก็สามารถเดินได้ด้วยขาที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อเขาเพียงคนเดียว วอลเตอร์จึงได้เห็นว่าในความเป็นจริง มนุษย์มีศักยภาพที่มหาศาล น้องซายสอนอะไรเขาอย่างมากมาย จนผู้เป็นพ่อถึงกับออกปากว่า ลูกของเขาเปรียบเสมือนศาสตราจารย์น้อยเลยทีเดียว จากนั้นวอลเตอร์ได้รับโอกาสให้ไปสัมภาษณ์ในรายการเจาะใจทางช่องห้า และรายการจับเข่าคุยทางช่องสาม จนได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี โปรดเกล้าให้นายแพทย์พร้อมนักกายภาพบำบัดไปศึกษาดูงานที่มหาวิทยาลัยไฮเดลเบิร์กด้วย เรื่องราวของครอบครัวลีได้รับแรงใจจากทั่วทุกสารทิศ รวมทั้งสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่มีบุตรหลาน เป็นคนพิการให้หันกลับมามองพวกเขาในมุมใหม่ วอลเตอร์ยังก่อตั้งมูลนิธิ Sai Movement Foundation ในการแลกเปลี่ยนหมอ นักกายภาพบำบัด นักกายอุปกรณ์และองค์ความรู้ระหว่างไทยกับเยอรมันอีกด้วย ตอนที่ แปด บทส่งท้าย สารภาพตามตรงว่าผมไม่เคยรู้จักคุณวอลเตอร์ลีมาก่อน หลายปีที่แล้วตอนที่เห็นหน้าปกเล่มนี้ในร้าน สารภาพอีกครั้งว่าผมไม่กล้าแม้แต่จะหยิบมาดูเนื้อหาข้างในซะด้วยซ้ำ สาเหตุเพราะในฐานะที่ผมเป็นพ่อนะครับทำให้มีความอ่อนไหวสูงมากกับเรื่องของเด็กๆ แต่ในวันนี้หลังจากได้ปฏิบัติธรรม เรียนรู้ความจริงของชีวิตผ่านการอ่านและฟังธรรมะบ่อยๆ เลยทำให้ไม่ได้เกิดความรู้สึกเท่าเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว หนังสือเล่มนี้ทรงพลังอ่านสนุก และแสดงให้เห็นถึงสัจธรรมของชีวิตมากมาย แม้ในเล่มจะเน้นหนักที่เรื่องราวของคุณวอลเตอร์ ซึ่งหลักของการบริหารชีวิตของเขาทรงพลังจริงๆครับ ทว่าเรื่องราวของคุณนกและความเป็นแม่ก็มีอยู่อย่างเปี่ยมล้น เพราะเธอเป็นคนที่สู้ยิบตา เพื่อให้ลูกทั้งสามคนเติบโตในสังคมที่ปกติที่สุด ความจริงที่น่าสะเทือนใจคุณนกมากๆก็คือ เธอมักได้รับคำถามเชิงตำหนิจากคนแปลกหน้าเวลาที่พวกเขาบังเอิญเห็นน้องซายว่า ระหว่างท้องเธอไปกินยาอะไรมา พวกเขาทิ่มแทงเธอด้วยคำถามที่ทำให้เจ็บปวดและจากไป โดยที่ตัวผู้พูดอาจไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกเลย พวกเขาพูดเป็นนัยๆหรือไม่ว่าเป็นเธอเองที่ตั้งใจกินยาเพื่อขับลูกน้อยออก พวกเขาไม่รู้หรืออาจจะไม่สนใจเลยก็ได้ว่า เธอและครอบครัวผ่านอะไรมาบ้าง เสียสละอะไรมาบ้าง ไม่ใช่เรื่องง่ายในชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งเลยล่ะครับ โชคดีที่เรื่องราวของครอบครัวลีเปล่งประกายได้งดงามจริงๆ ก่อนจะจบผมขอแถมข้อมูลระหว่างที่ทำการรีวิวหนังสือเล่มนี้ด้วยนะครับ ครอบครัวลีประกอบด้วยคุณวอลเตอร์ คุณนก น้องวี น้องซาย สามารถพิชิตยอดเขาคิริมันจาโร และน้องซายได้รับการบันทึกว่าเป็นผู้พิการที่มีอายุน้อยที่สุดที่ไปถึงตรงนั้นได้ คุณวอลเตอร์และน้องซายเคยพูดรายการ TEDx ที่เชียงใหม่ โดยทั้งคู่เล่าเรื่องราวเป็นภาษาอังกฤษ บอกเลยว่าน้องซายไม่เบาเลย พูดจบผู้ฟังถึงกับยืนปรบมือให้ ความฝันของน้องซายก็คือเป็นนักกีฬาว่ายน้ำในมหกรรมกีฬาพาราลิมปิก เอาละครับ หวังว่าเล่มนี้จะสร้างแรงบันดาลใจอะไรให้บางอย่างแก่คุณนะครับ ต้องบอกว่าเล่มนี้ผมยืมมาจากหนังสือห้องสมุดประชาชนแถวๆบ้านนี่เอง ลองไปหาดูก็ได้นะครับ ใกล้ๆบ้านคุณมีขุมทรัพย์ที่ทรงคุณค่าอยู่มากมายเช่นเดียวกัน เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ